โอเคก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Slendy tubbies 3 Multiplayer แต่วันนี้ผมจะมาเล่นโหมดคนเดียว เล่นคนเดียวเพราะว่า เซิร์ฟปิดแต่ก็แปลกใจเหมือนกันเพราะว่าเขาอัปเดตจนถึงเซิร์ฟเอเชียนะแต่ผมเล่นโหลดมาเล่นเนี่ยในเว็บเขานะในเว็บของพี่ชอนซีโอเวอร์ของเราแต่ทำไมผมมันเป็นแค่เซิร์ฟเดียวคือ USA กับยุโรปทำไม อเมริกาใต้กับเอเชียไปไหนมันไปไหนแล้วก็ไม่สามยังไม่ตอนนี้เซิร์ฟเขายังปิดอยู่ยังไม่สามารถเล่นได้ก็ต้องรอกันไปก่อนนะครับไม่รู้ว่าเขาจะเปิดตอนไหนแต่รู้แน่ๆคือมันนานแน่นอน นานแน่นอนครับนะ เราปรับเป็น normal ปกติไม่ต้องปรับอะไรเลย ผมจะเล่นโหมด survival ในด่าน Blue Room นะผมก็กดไปแล้วนะ แต่เรามาลองดูกันว่าเราจะมาเล่นถึงไหน นี่ผมเล่นนี่นะผมปลดล็อกบ่วงโคโน่ได้ละ ก็ผมเล่นแค่ประมาณ2ด่านผมก็สามารถ ได้แล้วก็เลยไงนะ เก็บคัสตาร์ด25 ชิ้น2ด่านผมก็สามเอ๊ะ ไม่3ครั้ง3ด่านนะ โอ้ยทำไมไม่ตายโอ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตาย ทำไมมันไปทีละ2นัดเลยเหรอ ทำไมกันอ่ะมันต้อง1นัดไม่ใช่เหรอไม่รู้ทำไมไม่รู้นะเป็นทำไม เป็นได้ยังไงไม่รู้เหมือนกัน เราขายมีดได้ไหม มีดไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่อ่ะ นี่ไง มีดเราไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับนะ แล้วก็ ซึ่งผมไม่ได้เปิดโหมด เขาเรียกนะโหมดภาพยนตร์ด้วย ไม่รู้เขาเรียกว่ายังไงนะ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างจะดีพอสมควรนะโหลดมาในแบบ คือผมขอบอกก่อนนะ คือเราสามารถเล่นแบบ เขาเรียกไงนะ คือว่า คอมเราเนี่ยคือเครื่องเก่าก็สามารถเล่นได้นะแต่ว่าโทรศัพท์เนี่ยต้องเป็นเครื่องแบบสเปคแรงๆนะ อันนี้ผมก็ไม่ได้ แรงขนาดนั้นนะ แล้วก็ลื่นอยู่นะเพราะว่าแบบด้วยความที่แบบว่ามันแบบโล่งๆนะมันไม่มีอะไรเลยก็แบบทำให้แบบลื่นมากเลย แล้วด้วยความที่แบบ คืออัดคลิปมันก็จะไม่แหลกมีกระตุกได้นะ แล้วยิ่งไม่อัดคลิปเนี่ยเขาบอกโคตรลื่นเลย โดยเฉพาะไอ้ Slendy tubbies เดี๋ยวที่ว่ามึงอัดนะ ด่านโล่งๆอ่ะผม ลื่นมากเลยคือแบบไม่อัดคือแบบโคตรลื่นเลยนะ นี่ขนาดเครื่องเก่าๆนะ เครื่องผมเก่าๆแค่แบบยังไม่ถึงหมื่นอ่ะ5,000 เอ้า5,900แต่ว่าแม่ค้าผมลดราคาให้แบบ4,900ผมใช้เงินซื้อเองนะ ออมเก็บตังค์นะ นี่เด็กดีไงออมเก็บตังค์เพื่อซื้อโน้ตบุ๊ก ซื้อคอมนะเนี่ย เงินตัวเองนะครับผมนะ ไม่ได้ใช้เงินพ่อแม่ซื้อบอกเลยผมเป็นคนดีมากๆเลย โอเคแล้วก็อย่าเพิ่งซื้ออะไรนะตอนเนี้ย แล้วถึงเว็บ4ก่อนแล้วค่อยซื้อจะชื่ออะไรนะจะชื่ออะไร คือมันก็นานพอสมควรนะเวลาการพักเนี่ย เพื่อไปเว็บต่อไปโคตรนานนะประมาณ40 วิ เดี๋ยวถ้าแบบเราอยู่ไกลๆแบบ400 เมตรอันนี้คือแบบ ไม่ต้องไปดีกว่านะครับเพราะว่า100 เมตรก็ประมาณ10 วินาทีก็แบบเพราะว่าไม่ต้องไปดีกว่า400 เมตรเนี่ย โอเค มาเลย wave ที่3เราพร้อมแล้ว แต่ถ้าผมชอบ wave ดนตรี wave ไหนผมก็ชอบ wave 5นะไอเสียอย่างเดียวคือแบบมันมีแค่ประมาณ50วินาทีเองเพลงเนี่ย แล้วก็กลัวติดลิขสิทธิ์มากตอนเนี้ย เพราะว่าเห็นมันติดลิขสิทธิ์นะ ผมก็จะใส่เบาๆแล้วเพลงเบาๆเนี่ยเพื่อไม่ให้แบบว่ามันจะติดลิขสิทธิ์โอ้ ผมเกลียดตัววิ่งไว นี่นะ เน ไปเลยก็ไปเลยโอ้อีก16ตัวเลย นี่นะ แต่ว่าถ้าถามว่าผมชอบโมเดลไงผมชอบโมเดลเก่านะ ที่แบบจะเป็นประมาณ 1.9 อ่ะก่อนที่จะเป็น 2.0 นะผมชอบแบบโมเดลเดิมนะ ตัวอ้วนๆเนี่ยผมชอบ มันอ้วน มันเหมาะกับเทเลทับบี้ตัวอ้วนอ่ะ ผม แอบผิดหวังนะที่แบบโมเดลมันแบบเนี้ยผมไม่ชอบแบบผมชอบแบบตัวอ้วนแบบเดิมๆอ่ะ แต่ว่าทำแอนิเมชันเนี่ยผมชอบแบบ มันไม่ต่างเท่าไหร่มันไม่ต่างกันเท่าไหร่ อัปเดตเหมือนไม่อัปเดตเท่าไหร่เพิ่ม map นิดหน่อยแล้วก็แบบเพิ่มปืน ระเบิด ก็เราลองซื้อปืนระเบิดไหม ปืนล่าสุดที่เขาอัปเดตมาตอน2หรือ 2.5 เนี่ยก็คือเวอร์ชันนี้แหละลองดีไหม เดี๋ยวผมจะบอกว่าปืนอะไรนี่ก็คือปืน นี่ Grand Rusher 600แต่ว่าเราเป็น1,200แล้วนะ คือเราสามารถแบบว่า ซื้อ sniper แล้วนะ sniper rifle นะแต่ผมว่าผมซื้อปืนนั้นดีกว่า Grand Rusher ก็คือปืนระเบิดที่เขาอัปเดตมานี่ ปืนนี่เห็นไหมโคตรเท่เลย แต่แบบมันมีหลายไหมเห็นไหม มันมีหลายเลงอ่ะมันมีหลายรูแล้วก็แบบ คือเราก็ไม่รู้แหละ ผมเอาปืนนั้นมา V261 ไหม ใช่ไหม ปืนอูซี่ ผมเรียกว่าปืนอูซี่ก็แล้วกันนะ นี่ปืนเนี้ยนี่ปืนนี้ประมาณ500 บาท โอ้ไซบอกยังมึงมาสิ มาไวมากเลยไซบอก แต่ว่ามันแบบ นี่แน่มันวิ่งถอยไม่วิ่งถอยหลังไม่ได้นะก็แอบเสียใจอยู่เพราะว่าคือเวลาผีจุกแล้วอยากลิ้นผีก็เราก็ต้องถอยหลังนะ นี่ตายซะ ตายซะนี่ รีสมอลลี่เลย เอ้แต่ถ้าถามว่า mini boss ที่ผมชอบที่สุดก็คือด่านนี้แหละ wave ที่นี่แหละ wave 4เนี่ย Scorpion แต่ไม่รู้ Scorpion ยังไงมันแมงมุมมากกว่าไหม ไม่มีความเป็นแบบ ไม่มีความเป็นแบบก็เรียกไง Scorpion เนี่ยตัวเนี้ย ลืมชื่อสัตว์ มันชื่ออะไรนะแมงปองแมงปอง แมงปองนี่ปืนแล้ว นี่ ยิงซะ โอเคปล้นพลังมาแล้ว นี่ยิงมาแล้ว6 นัดอีกเหรอ เฮ้ยโอเคโอเคอ๋อมัน teleport เฉยๆนึกว่าอะไร นี่ teleport อีกแล้ว teleport อีกแล้ว ไม่โดนไม่โดน โอเคยุงหลังผมยุงหลังผม มันยุงหลังผม ลองแบบ นี่ครึ่งหลอดแล้ว ปืน Uzi ของฉัน ชืบโอเคสบายมาก ยิงแมงมุมดีกว่ารำคาญรำคาญ อันนี้20นัดใช่ไหม ปกติโอเคใช่แหละตายซะ นี่แน่ ผมว่าผมน่าจะใช้แบบระเบิดพวกฝูงนี้ดีกว่านะน่าจะมันน่าดูนะเนี่ยแบบเนี้ยยิงไปปุ้งเลยอะแต่แบบผมใช้ไปแล้ว ผมว่าควรใช้แบบฝูงนี้เยอะดีกว่าแบบนี้พวกระเบิดปืนนะ แต่พอเป็นปืนกลก็ยิงมันอีกแบบนะ นี่ยิงไปเลย เอาซะนี่เนี่ย รีลูกกระสุนใหม่รีลูกกระสุนใหม่ ว่าผมซื้อ sniper ได้ไหมผมชอบปืน sniper นะ โอเคลาเชอร์โอ้400เลยโคตรเยอะโคตรแพงเลยขายเลย ไม่ใช่แล้ว นี่เราจะเอา M16 ได้ไหม MK16 เอ๊ะแต่ว่าเรายังไม่ถึงอะต้องถึง 1,500 เอาเพิ่ง 1,400 1,500 เนี่ยมันยังไม่ถึง 1,500 เลยถึง 1,400 เอง ว่าเราใช้ปืน นี่ sniper โคตรเท่เลยอะ จุ่มจุ่มแบบล็อกหัวว่าล็อกหัวลากหัวคมๆเลยฮะแต่ผมไม่เล่น Free Fire ผมชอบเลย ไม่ชอบเกมแนวนี้เท่าไหร่แบบยิงปืนยิงกันนั่นแหละ โอ้เจอนี่แหละเพลงนี้ผมชอบสุดแล้ว เพลงเวฟเนี่ย ซาวแท็กนะผมชอบสุดแล้วไม่โดนไม่โดน นี่ความแบบหุ่นยนต์นะเห็นไหมฟังเสียงดิ นี่ไงโอ้โหสามตัวสามตัว โอ้สามตัวสามตัว ยิงซะ ยิงหาฉันซะ อ๋อยิงแล้ว นี่ ผมชอบนะปืน sniper เนี่ย นี่แน่ โอ้ของ runner runner อย่าเพิ่งมา newborn runner อย่าเพิ่งมา newborn runner นี่ นี่ ผมว่ายิงตัวนั้นก่อนไหมให้พอยิงปืนได้ ไซบอกนะ โอ้ไม่โดนสักนัดเลย นี่นะ สวย อู้ runner runner อย่าเพิ่งมา runner runner นิวบอล runner ไม่ชอบเลยตอนเนี้ย ในภาคเดี๋ยวนี้ผมบอกงานเนี่ยคนไม่ชอบเลยอ่ะมันวิ่งแบบวิ่งเร็วมากเลย โอเคเอ้ย มา <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันแบบมันมาแบบเป็นแถวกันนะมันเป็นแถวกัน โอ้โห ตูมห้าตัวเลยโอเคแล้วก็ใช้ปืนปกติ นี่ นี่นี่ นี่ นี่นี่1,700แล้วโอเคเราซื้อ1,500ดีกว่าไอ้ปืน MK16 แต่ไม่รู้ว่าตอนเราซื้อปืนเสร็จอะ ไม่ใช่เลยซื้อลูกกระสุนเสร็จอะ โอเค เราจะยอม150ไหมนะ ผมว่าอย่าเพิ่งดีกว่า MK16 ดีกว่า ปืนนี้ผมชอบ ปืนนะเนี่ย ปืนคล้ายๆแบบ ปืนสกานะ ติดสไนนะติดที่เล็งอะ แต่ผมจะให้มันเป็นแบบสีแซน สีใสสีแซนอะไรแซนด์วิชเหรอ สีใสผมว่ามันเท่นะแบบปืนสกาเนี่ยสีใสนะ เท่นะแต่เนี่ยแบบมันเป็นสีเทาสีดำล้วนอะสีแบบสีเพียวเลยอะสีดำล้วนเลยสีดำเพียวๆเลย